มะขามหวานล้วนๆนะครับพี่น้องครับมะขามหวานล้วนๆเลย ตรงทางเข้านะครับเป็นมะขามหวานล้วนๆ โอเคครับเราย้อนกลับมาจาก เรียบ ด้านหลังบขส.นะครับตรงนี้
ครับถูกอกถูกใจแล้วค่อยซื้อหากันไปครับไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาท
บางร้านเขาก็ยังจัดไม่เสร็จนะครับพี่น้องครับอันนี้ ไก่ทอด อ๋อ โซนด้านข้างลงไปตรงนี้เป็น ปลาเป้านะครับพี่น้องครับเล่นสนุก ผมน่าจะใช้เวลาเดินแล้วประมาณสัก เที่ยงครึ่งเนาะผมมาถึงน่าจะเที่ยงครึ่งโดยประมาณ ตอนนี้บ่ายโมง 14 นาที ก็ป่าเข้าไปเกือบๆชั่วโมงแล้วนะนี่เดินอยู่นี่ ยังไม่ได้ไปเดินจุดไฮไลท์ของเขาเลยครับ จุดไฮไลท์ของงานไหมปีนี้ก็คือ บ้าน ทรงไทยครับ บ้านทรงไทย เอ้ยบ้าน ชุมชนบ้านเก่าเนาะมันไม่ใช่บ้าน เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน ว่าเขาตั้งชื่องานว่าอะไรนะครับในหมู่บ้าน โอเคผมอาจจะต้องไปเข้า ด้านหน้า เข้าตรงด้านหน้านะครับขออนุญาตเลี้ยวมุมนี้ก่อน นี่มุมนี้เมื่อกี้ไม่ได้เลี้ยวเพราะว่าผมมาตอนแรก ผมตรงไปด้านทิศเหนือนะครับ อันนี้จะเป็นโซน ด้านหลังของ ด้านหลังของสวนจตุจักรใช่ไหมแต่เป็นโซนด้านหน้าของศาลากลางนะครับ โอเค โทษครับ โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นพระธาตุนะครับ อยู่ตรงผูกเสี่ยว อันนี้ผมขออนุญาตเดินเข้าด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นชุมชนบ้าน สมัยเก่าเนาะที่เขาพูดถึงเดี๋ยวผมไปดูว่าป้ายด้านหน้าเขาอยู่ตรงไหนนะครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ผมมาจากส่วนของ เฮือนโนนเมือง จากส่วนของ พระธาตุนะครับตรงนี้ พระธาตุโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไป เข้าโซนด้านหน้าก่อนนะครับพี่น้อง โอ้แต่มันเยอะจริงๆเราหามุมเดินกันครับ แต่ละหลังเต็มไปหมดครับคนเต็มหมดเลย อ๋อมีเวทีตรงกลางด้วย ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก่นนครอันนี้เป็นเวทีไหมนานาชาตินะครับงานเทศกาลไหมนานาชาติเป็นเวทีกลางเนาะ แก่นนครบันเทิงศิลป์เอาคืนนี้เหรอคืนนี้นะครับวันที่29เป็นแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ เขากำลังจัดเวทีกันอยู่เย็น ส่วนด้านข้าง โอเค
ครับผม
ตอนนี้ผมน่าจะมาอยู่ตรง
ครับบายศรีแต่ละต้นนะครับผมก็จะ
ส่วน กลางงานแล้วนะครับโอเค
ประกอบ ไปด้วยเครื่องพายนะครับผมซึ่งเครื่องพายเองเนี่ยก็
ขออนุญาตเดิน จากงานก่อนเราจะเดินจากตรง
แขนนะครับ หนึ่งคู่นะครับผมผ้าสิ้น แพรวนะครับผมหรือว่าแล้วก็จะเป็นพวกเหล้าไข
อันนั้นด้านทิศตะวันตกนะครับ
ไข่หน่วยข้าวเหนียวด้วยแล้วก็ข้าวต้มมันนะครับที่ฟังมาทั้งหมด
มายังทิศตะวันออก อันนี้โซนตรงกลางนะครับแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับพี่น้องครับเพราะว่า
ใด ใดมีไม่ครบนะครับผมก็ถือว่าเป็นในเรื่องของเกณฑ์การตัดสินนะครับผม
มันน่าจะย้อนแสงอยู่ หน่อยๆ
ได้นะครับผมแต่ว่าห้ามขาดจากที่กำหนด
เฮือนเฮาไทยซัมสูงอ๋อแต่ละบ้านแต่ละหลังนี่น่าจะมีคนละชื่อเลยเนาะน่าจะเป็นชื่อใครชื่อมันอยู่ครับพี่น้องครับ
นะครับ
ขออนุญาตเดินแป๊บหนึ่ง
ใช่นะครับ
อาจจะไม่ได้เดินทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมดูแล้ว
ทำมาจากดอกไม้ไม่รู้โรยนะครับผมนั่นหมายความว่า
มันเยอะ อาจจะเดินเป็นบางซุ้มนะครับ
ดอกไม้ชนิดนี้เนี่ยจะมีความหมายที่มีความยืนยาวนะครับผมไม่มีวันร่วงโรยนะครับก็จาก
นี่เป็นองค์การบริหาร
ความสัมพันธ์ที่มาจากคำว่าเสี่ยวนะครับผม
ส่วนจังหวัดนะครับ ส่วนด้าน
ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับผมประชาสัมพันธ์ไปถึงผู้ที่มีป้ายทะเบียนรถดังต่อไปนี้นะครับผมเคลื่อนรถของท่านด้วยนะครับผม
นี้ ส่วนด้านในนะครับมีเยอะอยู่ อ๋อมี
ผอพึ่งหอหีบ7845 ขอนแก่นนะครับผมรถกระบะอีซูซุนะครับผม
ส่วนนั้นมีการประกวด พานบายสีนะครับ อันนี้คืออะไรนี่
เลื่อนรถของท่านด้วยนะครับแล้วก็
อ๋ออันนี้ของงูจงอางแสดงงูจงอางนะครับพี่
ขอไข่รอเรือ 844จังหวัดขอนแก่นนะครับผมรถเก๋งมาสด้าเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับ
อันนี้คือศาลากลางเนาะ ศาลากลาง ส่วนนี้เวทีกลางอันนี้ก็เป็นโซน
น หนูขอไข่2171 ขอนแก่นรถตู้นะครับผมเลื่อนรถท่านด้วยนะครับคอควายขอฐาน
ขึ้นฮอด เฮ้าให้ไปหาเขาคิดฮอด มาหาซ้ำสูงอันนี้ ของบ้านซ้ำสูงนะครับ
907 กรุงเทพมหานครนะครับผมอีซูซุ4ประตูเลื่อนรถของท่านด้วยนะครับบอใบไม้รอ
ประมาณนี้ โอเค ผมอาจจะเดินภายนอกนะพี่น้องนะ
มหา
ส่วนด้านใน
กระบะอีซูซุ
ฝากพี่น้องมาเดินดูเอาครับ
เลื่อนรถของท่านด้วย
มาดูว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ข้างในนะครับ ผมอาจจะเดินให้เห็นว่ามีอะไรบ้างเท่านั้นนะครับ บ้านดอนกระยอมบ้านไผ่ ทรงสูงครับ ถ้าผมข้างในนี่ โอ้ น่าจะเย็นถึงจะเสร็จนะครับ อันนี้ศาลาพ่อขุนอินทร์ อ่ะดูภาพรวมๆนะครับพี่น้องครับของเฮือนบ้านแฮด ศาลาปู่ขุนทึงพญาแฮดนะครับ เฮือนไทยปูโอเค ฝากพี่น้องแวะเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าถ้าผมเข้าไปนี่ครบทุกหลังนี่ พรุ่งนี้เช้าน่าจะไม่เสร็จนะครับพี่น้องครับก็เลยเอาภาพรวมๆเอาตรงนี้มีหมอลำด้วยนะครับพี่น้อง เฮือนตุ้มโฮมไทยบ้านฝางอ๋อนี่บ้านฝาง บ้านฝางบ้าน ไทยบ้านตัวนี้ โอ้ทรงเฮ็ดดีอยู่ครับพี่น้องคนทรงมาหุ่มบ้านฝางอยู่ตัวนี้
สาธุเด้อข้าขอย่อขัน
โอเคครับ
นอน
มองนี้มีหอดฟังหมอลำ
อันธุลีก้มกราบ
ตรงนี้เป็นของ
วันพยกใส่เก่า
อ๋อตัวนี้เป็นเวทีดนตรีนะครับเวทีดนตรี โตโยต้านะครับแต่ผมไม่รู้ว่างานเขาจัดแบบไหนนะครับ น่าจะเป็นการประกวดหรือเปล่าคิดว่านะเดี๋ยวมา ลองแวะมาดูนะครับ
นี่พระน้องย่อไว้เสียหัวเก่า
ตรงข้างหน้าก็เป็นเพิกชุมแพนะครับ อันนี้เป็น เฮือนพักแหงแวงใหญ่ ขอนแก่น ประมาณนี้นะครับ กลางคืนนี่ก็น่าเป็นเรื่องของแสงสีนะครับ น่าจะช่วยให้สวยงามขึ้นอีกแบบ นะครับบ้านฮักแพง ข้างในสามารถเข้าไปได้นะครับ สารายาพระยืน สารายาพระยืนนั้น อันนี้เฮือนพระยืนมิ่งมงคลนะครับ โอเค อันนี้ก็สุดโซนนี้นะครับ สุดโซน ข้างๆ พระธาตุนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ ฝั่งโน้นเลยครับ ผมต้องเดินแบบไหนเนาะ เดินไม่ถูกเหมือนกัน เดินอ้อมอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นล็อกตรงกลางนะครับ มันจะมีตรงกลางให้เดินนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะมีตรงกลางให้เดิน ตรงนี้โอเค เขาจะทำ บ้านชนกันนะครับหน้าบ้านชนกันอย่างเช่น เฮือนโนนเมืองก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังของ อันนี้อยู่ของชุมแพนะครับ ซึ่งด้านหลังก็จะมีหมู่บ้านอีกบ้านหนึ่งครับเห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะมีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ แต่เราก็มาดู ด้านหน้านี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นของ เฮือนรวมใจไทยสีชมพูครับพี่น้อง โซนนี้เป็นโซนตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นบ้านท่าว่าน้ำพอง พี่พันทองไปไหนอ่ะ
อันไหนนะคะ
ได้มาด้วยกันไหม
มาพี่พันธุ์ใช่ไหม
มาด้วยกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าทำสกู๊ปด้วยกันไง
โอเคโอเคโอเค มาเดินเล่น <laughs> โอเคครับ อำเภอเมืองขอนแก่นอันนี้อยู่ของอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินอ้อมมาด้านนี้ก่อน อันนี้เป็นซุ้มทางเข้านะครับยังจัดไม่เสร็จเลยเมื่อกี้ พี่ ที่ทำงานนะครับแวะมา ทักทายพี่พันทองกับทีมงานพี่เขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเดินต่อ ไปดูเฮือนอีกฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้บ้านเลขที่999นะครับ เฮือนขวัญเมืองเขาสวนกวางนะครับพี่น้องครับ ตรงนี้ แต่ข้างในนี่ เขาให้เข้าไปได้นะครับพี่น้องให้เข้าไปได้สามารถ เข้าไปทำกิจกรรมถ่ายรูปอะไรได้นะครับ อันนี้เฮือนช้างกระ นะครับเข้าได้เข้าได้ แต่ว่าผมเข้าไปน่าจะ ไม่ครบทุกหลังมันต้องใช้วิธีเดินดูไปก่อนนะครับ
ได้ณโอกาสนี้ครับ ก็ให้คุณมีชัยช่อรัตน์นี้
ปีนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับพี่น้องครับถ้าใครมีโอกาสมานี่ น่าสนุกแน่นอนครับเฮียนฮีดฮองหนองเฮือนะครับยินดีต้อนรับ นี่ครับพี่น้องเฮียนฮีดฮองหนองเรือนะครับประมาณนี้ บ้านโบราณพอเพียง โอ้ เรียนเชิญได้เลยครับพี่น้องครับเวียงเนรมิต ครับ มาได้นะครับอันนี้ผมอยู่ตรงหน้าพระธาตุสิโรโดมขอนแก่นนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ อันนี้คือ1 2 2ล็อกแล้วนะครับอันนี้เป็นล็อกที่3ที่4นะครับน่าจะเดินประมาณอันนี้เป็นด้านหลังของเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหน้าของฝั่งนี้ได้ครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะหันหน้าชนกันกับโซนนั้นเนาะ เดี๋ยวผมเดิน อ๋อมันต้องเข้าด้านนี้ถูกแล้วเข้าเป็นซอก เข้าเป็นซอกนะครับ เข้าเป็นซอกเป็นซอยได้อันนี้เป็นเฮือนฮัก หนองนาคำนะครับ โอเคจริงๆเข้าได้นะครับ
ไม่รู้เรื่องรู้ราว
นะครับอันนี้เป็น อีกเฮือนศิลางามนะครับ
แป้งอันนี้
ตรงนี้จะหันหน้าพอดีกล้องจะย้อนสอนนิดนึงนะครับอาจจะไม่ชัด เดี๋ยว มีโอกาสแวะเข้ามาได้นะครับตรงนี้เข้าไปดูข้างในได้นะครับ เงินไทยในภูเวียงเก่า นะครับเวียงเก่านะครับเขาลบคำว่าภูออกเพราะว่าเขาเขียนเกินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
นี่ไงป่องออก
อันนี้จะ อ๋ออันนี้ก็คือหันหน้าชนกันนะครับเป็นอีกซอยหนึ่งอำเภอแวงน้อยนะครับนี่ อาจจะไม่ชัดเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึง นี่ครับอำเภอแวงน้อย นะครับ จริงเข้าไปได้นะครับพี่น้องแต่ว่าผมคงไม่ได้เข้านะครับอาจจะเน้นนิดนึงเพราะว่าใจจริงอยากเข้าไปอยู่ แต่มันน่าจะนานคิดว่านานแน่นอนครับ เฮือนคนเขื่อนอุบลรัตน์ พาณิชย์ อ๋อ ครับอ่ะนี่เป็นซอยหนึ่งละ เดี๋ยวเราไปดูซอย2กันต่อครับพี่น้องครับซอย2ไก่ย่างหนองเรือครับฝั่งโน้น นะครับ ดูกันยาวๆครับพี่น้องครับอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของงานนะครับนี่ไฮไลท์ของงานนะครับแต่ถ้าคนมาเยอะบรรยากาศก็จะอบอุ่นมากกว่านี้ นะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็คือวันแรกคนจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับอาจจะยังดูไม่เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นเฮือนกระนวลนะครับพี่น้อง เป็นต้นตำรับของแม่ใหญ่สอนนะครับพี่น้องครับ แม่สอน อันนี้น้องๆเขาก็มาถ่ายรูปกันครับฮักแพงไรเดอร์ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับ ตรง ศาลากลางนะครับตรงเวทีกลางนะครับ เมื่อกี้กระนวลแล้วเนาะอันนี้เป็น เงื่อนเปือยน้อยนะครับ โอเคข้างในก็ เดี๋ยวใครมีโอกาสก็แวะมานะครับพี่น้องครับเฮือนเปือยน้อย สุดท้ายนะครับ อยู่ติดฝั่งห้องน้ำเป็นเฮือน เมืองพลนะครับนี่สุดแหละ สุดแล้วครับเฮือนเมืองพล ตรงนี้ ด้านในนี้ เข้าดูได้นะครับเยอะเลย นะครับแต่ว่าเนื่องจากตัวผมก็คง เข้าทุกหลังไม่ได้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายภาพรวมๆให้ดูนะครับ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ของวันนี้นะครับ งานไหมวันแรกนะครับ ก็ขออนุญาต กลับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปไปนะครับซึ่ง จะมีโอกาสแวะอีกอยู่นะครับพี่น้องครับยังไงเจอกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ